สวัสดีครับอะตอม Money Diaries นะครับ วันนี้ชวนคุยเรื่องสมการบัญชีนะครับ สมการบัญชีจะถูกเอามาใช้ในตอนที่เวลาเราไปอ่านงบการเงิน หรือเราทำความเข้าใจบริษัทต่างๆนะครับว่า เอ๊ะมันเป็นยังไงเนาะเรื่องของสินทรัพย์ เรื่องของหนี้สิน เรื่องของทุน อะไรคือส่วนของเจ้าของนะครับ มันก็จะช่วยให้เราเนี่ยสามารถเข้าใจตัวมุมของบัญชีได้มากยิ่งขึ้น ต้องบอกว่าคลิปนี้จะไม่ได้ลงรายละเอียดแบบลึกเกินไปนะ แต่เอาให้พวกเราเข้าใจคอนเซปต์ก่อนนะครับ ที่เราสามารถจะเอาไปศึกษาเพิ่มเติม แล้วก็ไปดูงบการเงินให้แบบเข้าใจได้นะครับ ทีนี้เรามาเริ่มต้นกันว่าสมการบัญชีที่เราเห็นกันประจำเนี่ยนะครับ เรามักจะเห็นคำว่าสินทรัพย์เท่ากับหนี้สินบวกส่วนของเจ้าของ มันก็จะมีความงงๆของเราอยู่นะว่าสินทรัพย์เนี่ยมันก็คือ มูลค่าของบริษัทไหมใช่ไหมนะครับ มันคือมูลค่าทรัพย์สินที่บริษัทมีไหมนะครับ อันนี้ก็ต้องทำความเข้าใจว่าสินทรัพย์เนี่ยนะครับ มันก็คือในส่วนของสิ่งจริงๆ ถ้าตีความเนาะมันคือสิ่งที่ทำให้เกิดรายได้ มันคือสิ่งที่ทำให้เกิดรายได้นะครับ ถ้าเกิดเราไปตีว่ามันคือมูลค่าของบริษัทไหม อันนี้อาจจะไม่ใช่นะปกติเราดูมูลค่าบริษัทเนี่ยเราไปดูที่ market cap ใช่ไหม market capital แต่ว่าอันนี้คือสินทรัพย์คือสิ่งที่ถ้ามีปุ๊บเนี่ยเรามันต้องสามารถ generate รายได้ได้นะครับ มันเท่ากับหนี้สินบวกส่วนของเจ้าของ พอเมื่อกี้นิยามตอมคือมันต้องสร้างรายได้ได้เนาะ แล้วทำไมพอมาดูมันเป็นหนี้สิน <laughs> ใช่ป่ะ แล้วทำไมมันเป็นส่วนของเจ้าของ เอ๊ะ แล้วมันหนี้สินมันก่อให้เกิดรายได้ไหม ก็ต้องเข้าใจว่าหนี้สินในมุมของบริษัทนะครับ มันก็มีหลายแบบเนาะ ก็คือการจัดหาเงินทุนเข้ามา ก็คือการกู้ การใช้สินเชื่อเนี่ย เพื่อเอามาเพิ่ม capacity เพิ่มความสามารถ ขีดความสามารถของการทำงาน เช่นเราไปกู้มาเพื่อซื้อเครื่องจักร เราไปกู้มาเพื่อเอามา ทำธุรกิจที่ขยาย business unit เพิ่มอะไรเงี้ยนะครับ มันคือทรัพย์สินเหมือนกัน แต่ยังอยู่ในรูปของหนี้สินที่รอชำระ โอเคไหมเพราะหนี้สินเอาลงมาเนี่ยก็คือมาขยาย ขยายเสร็จปุ๊บจะก่อให้เกิดรายได้ แล้วรายได้เราก็ไปชำระนะครับ เพราะนั้นเนี่ยตัวหนี้สินเองเนี่ยตัวดอกเบี้ยมันนะครับ ก็เป็นถือว่าเป็นค่าใช้จ่ายของบริษัทนะครับ ทีนี้อีกมุมหนึ่งก็คือส่วนของเจ้าของคืออะไร บางคนฟังแล้วก็มันเป็นคำที่งงนิดนึง เพราะว่าเรากำลังพูดถึงบริษัท แล้วทำไมมันมีส่วนของเจ้าของ แล้วส่วนของเจ้าของนี่คือบุคคลธรรมดาไหมนะครับ ส่วนของเจ้าของเนี่ยมันต้องแตกมาตรงนี้ครับว่า ส่วนของเจ้าของเนี่ยมันคือทุนบวกกำไรสะสมนะครับ บางคนบอกว่าก็พอเข้าใจได้นะเรื่องของทุนนะครับ เพราะเวลาเราจัดตั้งบริษัทขึ้นมาเนาะ เปลี่ยนจากรูปที่เราทำธุรกิจอาจจะเป็นขายของผ่านชื่อเราเนี่ยมาเป็นบริษัทนะครับทำธุรกิจบริการทำธุรกิจซื้อมาขายไปเนี่ย เราก็เปลี่ยนมาเป็นนิติบุคคลก็เป็นบริษัทจำกัด หรือเป็นห้างหุ้นส่วนจำกัด แล้ว มันก็จะต้องมีเงินทุนถูกไหมครับเพราะว่ามันเป็นรูปชื่อแค่นี้ใช้ในนิติกรรมเฉยๆว่าเป็น บริษัทจำกัดแต่คนทำงานมันก็คือยังเป็นเราอยู่ใช่ไหม คนจะเอาของมาขายก็ยังต้องเป็นเราอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงจดจัดตั้งบริษัทเนี่ยมันจะมีสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าทุนจดทะเบียนครับ ทุนจดทะเบียนเนี่ยจริงๆมันใช้หลักๆเนาะเอาแบบเบสิกก็คือมันใช้อยู่2เรื่องเรื่องที่1มันก็คือเงินทุนสำหรับการเริ่มต้นกิจการนั่นเองก็คือการที่เรามีเงินทุนสมมติมี1ล้านบาท1ล้านบาทนี้ก็จะเป็นเงินทุนตั้งต้นในการเริ่มทำธุรกิจนะครับเช่นเราจะเอาไปซื้อของไปจ้างพนักงานหรือจะไปเช่าอาคารเช่ารถเพื่อทำธุรกิจเนี่ยใช้เงินทุนก้อนนี้แหละนะครับซึ่งมันก็สามารถเลือกได้อีกนะครับว่าจะชำระแบบเต็มจำนวนหรือชำระไม่เต็มก็ได้เพราะบางทีเราบอกว่าเราทำทุนจดทะเบียน1ล้านแต่เราขอ ชำระทุนจดทะเบียนเนี่ยเพียงแค่ 25% คือ 250,000 ได้ไหมได้นะครับแต่ว่าก็แปลว่าเราก็จะมีเงินทุนในการเริ่มต้นธุรกิจ 250,000 มันก็จะมีคำถามตามมาว่าอ้าวแล้วทำไมไม่จด 250,000 จด1ล้านทำไมใช่ไหมครับก็ต้องบอกแบบนี้ว่าคำว่าทุนจดทะเบียนเนี่ยนอกเหนือจากเงินทุนแล้วมันยังถูกใช้ในอีกหนึ่งเรื่องครับในเรื่องของการที่ถ้าสมมติวันนี้เราทำโปรเจกต์กันกับคู่ค้าของเรานะครับ แล้วเราต้องส่งมอบโปรเจกต์เนี้ยสมมติว่ามันคือมูลค่า1ล้านบาท แล้วทุนจดทะเบียนของเราเนี่ยมันมีเพียงแค่ 250,000 ถ้าเกิดสมมติโปรเจกต์เนี้ยมูลค่า1ล้านเนี่ยมีปัญหาขึ้นมาคู่ค้าของเราเนี่ยอาจจะต้องฟ้องร้องเรียกร้องค่าเสียหายถูกไหมครับ แต่ว่า เขามองมาแล้วไอ้บริษัทคนนี้เขามีเงินทุนจดทะเบียนเพียงแค่ 250,000 เท่านั้นเองแล้วก็เพิ่งเริ่มต้นกิจการด้วยนั่นหมายความว่า เขาอาจจะไม่สามารถใช้หนี้สินหรือใช้ชดใช้ความเสียหายเนี่ยได้สูงถึง1ล้านเท่ามูลค่าโปรเจกต์ เพราะฉะนั้นการทำธุรกรรมกันก็จะรู้สึกว่าไม่ปลอดภัยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราจะทำธุรกิจทำธุรกรรมกันเนี่ยแล้วมูลค่าโปรเจกต์มัน1ล้านเราก็ต้องมองพิจารณาจุดนี้ด้วยว่าเขามีกำลังในการชดใช้ค่าเสียหาย1ล้านด้วยไหมเราก็เลยมักจะดูกันง่ายๆด้วยทุนจดทะเบียนนะครับว่าเขามีทุนจดทะเบียนเนี่ยต้องไม่น้อยกว่าโปรเจกต์ที่เราดีลกันมูลค่าโปรเจกต์ แต่แปลว่าอะไรแปลว่าเขาจะจดทุนจดทะเบียนเนี่ย1ล้านแต่ตอนที่เขาชำระเงินเอาเงินเข้าบริษัทอ่ะเขาเอาเข้าแค่ 250,000 ก็ได้นะ แต่เวลาถ้าถูกฟ้องร้องเนี่ยเขาฟ้องร้องมาล้านหนึ่ง ในส่วนของเจ้าของนั่นแหละครับที่จะต้องเอาเงินเนาะเอาเงินมาชำระอีก 750,000 ที่เหลือด้วยนี่คือทุนจดทะเบียนเพราะฉะนั้นส่วนของเจ้าของเนี่ยเรารู้เรื่องทุนแล้ว มันมีมาอีกหนึ่งก้อนครับทุนเนี่ยคือตัวตั้งต้นที่เราเริ่มต้นธุรกิจเนาะแต่กำไรสะสมเนี่ยมันเกิดขึ้นหลังจากเราเริ่มทำธุรกิจเพราะฉะนั้นส่วนของเจ้าของมี2ส่วนส่วนเริ่มต้นในการทำธุรกิจกับส่วนที่รันธุรกิจไปแล้วแล้วเริ่มมีกำไรนะครับเพราะฉะนั้นเรามาดูต่อว่าแล้วกำไรสะสมมันมายังไง กำไรสะสมเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นผลรวมของกำไรสุทธิ นะครับถึงปัจจุบัน เนาะตัวนั้นคือตัวซัมเนาะก็คือซัมของกำไรสุทธิถึงปัจจุบัน ก็มีคำถามอีกว่าเอ๊ะแล้วกำไรสะสมเนี่ยจริงๆแล้วมันถูกคำนวณยังไงเนาะก็อย่างนี้ครับสมมติว่าเราเปิดบริษัทตอนปี 2560 แล้วเราปิดปี 2566 ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ 2567 เนี่ยมันยังไม่ครบปีเราก็เลยยังไม่คิดกำไรสุทธิเพราะว่าเพิ่งเริ่มมาได้แค่เดือน2เดือนอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะคิดกำไรเนี่ยปี 60 ถึง 66 นี่คือเขาเรียกว่ากำไรสะสมทั้งหมดนะครับแต่ก่อนจะไปกำไรสะสมทั้งหมดเราลองเข้าใจกำไรสะสมเอาแค่ปีเดียวก่อนนะครับเราจะบอกว่าถ้าเราอยากรู้กำไรสะสมเนี่ยในปีปัจจุบัน คำว่ากำไรสะสมปีปัจจุบันเนี่ยมันคืออดีตจนถึงปัจจุบันเพราะฉะนั้นเนี่ยกำไรสะสมณปีปัจจุบันคือปี 2566เอาแค่นี้ก่อนนะครับมันคือกำไรสะสมต้นงวด ซึ่งต้นงวดก็คือกำไรสะสมตั้งแต่ปี 60 จนถึง 2565 มาบวกกับกำไรสุทธิปีปัจจุบันก็คือปี 66 แล้วก็มาลบเงินปันผลด้วยเพราะฉะนั้นตรงนี้คืออะไรตรงนี้คือถ้าเราอยากรู้กำไรสะสมตั้งแต่ปี 2560 จนถึง 66 นะครับ เพื่อจะเอามาคำนวณตรงนี้เนาะนะครับเราก็ต้องเอากำไรสะสมตั้งแต่ปี 2560 ถึง 65 แล้วมาบวกด้วยกำไรสุทธิของปี 66 แล้วก็ลบเงินปันผลที่จ่ายออกด้วยนะครับงั้นเรามาแตกไปต่อว่าแล้วกำไรสุทธิคืออะไรกำไรสุทธิเนี่ยคือรายได้ลบค่าใช้จ่ายครับ ก็เวลาเราคำนวณกำไรเนี่ยนะครับคือถ้าเกิด เรามองกันจริงๆเนี่ยมันต้นทุนเนี่ยคำว่าค่าใช้จ่ายตรงนี้นะครับมันมีแตกแยกย่อยไปอีกเยอะเลยมันมีต้นทุนถ้าเราเป็นธุรกิจซื้อมาขายไปมันก็คือต้นทุนในการซื้อของมาใช่ไหมครับซื้อของมา100ขาย110นะครับอันนี้คือต้นทุนมันอยู่ในส่วนของค่าใช้จ่ายด้วยนะครับแล้วก็มีค่าใช้จ่ายในการขายด้วยถูกไหม ของเนี่ยเราไม่ได้ขายแบบว่าตั้งเฉยๆมีคนมาซื้อเรามีการใช้พวกแพลตฟอร์มต่างๆก็เป็นค่าใช้จ่ายเรามีแอดมินมาตอบมันก็เป็นค่าใช้จ่ายเรามีคนที่เป็นพนักงานของเราเนี่ยก็เป็นค่าใช้จ่ายในการบริหารนะครับ ตรงนี้เป็นค่าใช้จ่ายทั้งหมด รายได้ก็คือสิ่งที่เรารับมาจากลูกค้าลูกค้าจ่ายเงินเรามามันก็เป็นรายได้ทั้งหมดเพราะนั้นก็เอารายได้ลบรายจ่าย ทีนี้ คำว่ากำไรสุทธิมันคุยใน period ไหนก็คือช่วงเวลาไหน ทีนี้ต้องมาดูครับว่า ตัวรอบบัญชีเนี่ยของแต่ละบริษัทเนี่ยเป็นอย่างไรคือถ้ารอบบัญชีของบริษัทนั้นๆคือรอบบัญชีปฏิทิน นะครับก็คือ1มกราคมถึง31ธันวาคมก็คิดแบบง่ายๆตรงไปตรงมาก็แปลว่ามันคือรายได้ตั้งแต่วันที่1มกราคมถึง31ธันวาคมปี66ลบด้วยค่าใช้จ่ายตั้งแต่วันที่1มกราคมถึง31ธันวาคมปี66เราก็จะได้กำไรสุทธิในปี66นั่นเองแต่บางทีบางบริษัทนะครับ ถ้าเป็นบริษัทต่างประเทศหรือบริษัทในไทยบางแห่งก็ตามเขาไม่ได้มีรอบบัญชีแบบปีปฏิทินเขาอาจจะเริ่มต้นเดือนเมษายนก็ได้1เมษายนนะครับปี 2565 แล้วก็มาจบที่31มีนาคมปี 2566 ก็เป็นได้มันก็มีเหตุแบบนี้เหมือนกันที่ ปีของบัญชีเนี่ยนะครับของเขาเนี่ยไม่ตรงกับปีภาษี แต่เอาแบบง่ายๆเราเอาแบบปีปฏิทินนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเรามาดูเสร็จปุ๊บเราก็จะเข้าใจว่าอ๋องั้นแปลว่าหนี้สิน บวกกับ กำไร สะสม นะครับแล้วลบกับเงินปันผล เนาะแล้วก็บวกทุนเข้าไปเนี่ยอันเนี้ยเขาเรียกสินทรัพย์ขององค์กรเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราได้ยินคำว่าส่วนของเจ้าของเราต้องรู้ด้วยนะว่าข้างในเนี่ยมันมี2ส่วนส่วนที่เป็นจุดเริ่มต้นของธุรกิจ กับส่วนที่มันคือการบริหารงานของธุรกิจแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราเห็นว่ามูลค่าทรัพย์สินขององค์กรเยอะๆลองไปดูดีๆครับมันเยอะที่ทุนจดทะเบียนมันเยอะที่หนี้หรือมันเยอะที่กำไรสะสม ธุรกิจที่น่าจะดูดีน่าจะเป็นยังไงนะครับธุรกิจที่น่าจะดูดีก็คือเราเห็นว่าสินทรัพย์เขาเยอะดีเติบโตจากปีที่แล้วและสิ่งที่เพิ่มขึ้นคือกำไรสะสมถูกไหมถ้าทุนจดทะเบียนเท่าเดิมหนี้สินเท่าเดิมกำไรเพิ่มขึ้นแปลว่า อะไรก็แปลว่าเขาอาจจะมีรายได้ที่มากขึ้น แล้วอีกมุมหนึ่งรายได้เท่าเดิมค่าใช้จ่ายลดลงก็เป็นได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องไปดูอีกว่ากำไรสะสมที่มาเนี่ยมันมาในปีกำไรปีที่ผ่านมาเนี่ยกำไรสุทธิปีที่ผ่านมาเกิดอะไรขึ้นรายได้เขาเติบโตไหมนะครับหรือรายได้เขาคงที่แต่เขาบริหารการดีบริหารกิจการดีมากเลยคือค่าใช้จ่ายลดลงเนาะตัดคนตัดอะไรค่าใช้จ่ายมันก็จะลดลงต้นทุนของดีขึ้นค่าใช้จ่ายก็ลดลงมันทำให้กำไรสุทธิของเขาเนี่ยในปีนั้นๆเนี่ยมันดีขึ้นพอดีขึ้นมันก็ส่งผลต่อกำไรสะสม อันนี้คือกรณีที่ทุนเท่าเดิมหนี้เท่าเดิมนะครับถ้าเกิดเราไปเห็นว่าบริษัทเนี้ยทรัพย์สินเพิ่มขึ้นเกือบเท่าหนึ่งเลยนะครับพอดูไปปุ๊บหนี้สินเพิ่มขึ้นเป็น2เท่า ทุนเท่าเดิมกำไรสะสมออกมาใกล้เคียงเดิมคือยังไม่ได้เพิ่มเติมมากนักนะครับถ้าไม่เพิ่มเติมมากนักเนี่ยเราแปลว่าอะไรแปลว่าสมมติส่วนต่างกำไรสะสมจากปีที่แล้วเนี่ยออกมาเป็นศูนย์แปลว่าปีที่ผ่านมาเนี่ย รายได้ลบค่าใช้จ่ายเป็นศูนย์ ถูกไหม เพราะศูนย์กำไรสุทธิในปีนี้เป็นศูนย์มันเลยทำให้กำไรสะสมปี65กับ66เนี่ยออกมาเท่าเดิม นะครับถ้ามันจะเพิ่มขึ้นก็แปลว่ากำไรสุทธิปี65ต้องมากขึ้นถ้ากำไรสุทธิมันลดลงก็เราก็เรียกขาดทุนเนาะขาดทุนตรงนี้กำไรสะสมก็ต้องลดลงเพราะฉะนั้นเนี่ยตอมตีว่าถ้าทุนเท่าเดิม กำไรสะสมไม่ได้โตขึ้นไม่ได้ลดลงแต่หนี้เพิ่มอันนี้เราต้องไปดูข่าวเพิ่มครับดูโครงการดูโปรเจกต์ของเขาว่า เขาไปจัดหาแหล่งเงินทุนตรงนี้เข้ามาเนี่ยสินเชื่อเข้ามาเนี่ยเพื่ออะไร ถ้าบริษัทกำลังขยาย เราก็ต้องไปดูโปรเจกต์ของเขาว่าสิ่งที่เขาขยายเนี่ยมันกำลังทำอะไรและน่าสนใจไหม เพราะไม่งั้นเนี่ยเราจะถูกดูแล้วโดนหลอกด้วยทรัพย์สินครับว่าเห็นทรัพย์สินของเขามันเติบโตขึ้นเลย แต่พอไปดูอ๋อมันเป็นหนี้สินหมดเลยแฮะนะครับ ถ้าเกิดหนี้สินขึ้นกำไรขึ้น นะครับ อันนี้ก็อาจจะเป็นอยู่ในทางแบบต้องไปวิเคราะห์ต่อเนาะมันอาจจะเป็นกลางๆว่ากู้มาเพิ่มเพื่อลงทุนเพิ่มนะครับ อีกมุมนึงเห็นสินทรัพย์เพิ่มขึ้นครับ หนี้สิน กับกำไรสะสมเท่าเดิม หนี้ไม่เพิ่มไม่ลดกำไรไม่เพิ่มไม่ลด แต่ทุนจดทะเบียนเพิ่มขึ้น นะครับ ทุนจดทะเบียนเพิ่มขึ้นมีได้ด้วยหลายปัจจัย ทุนจดทะเบียนเพิ่มขึ้นคือ วันนี้ต้องการใช้เงินเพิ่ม แล้วในส่วนของพวกเจ้าของต่างๆ chip in เงินเข้ามาเพื่อเอามาเป็น คือไม่กู้อ่ะเอาง่ายๆ คือไม่กู้ คือชิปเงินเข้ามาเป็นส่วนของทุนนะครับ เพื่อเพิ่มทุน เราจะได้ยินว่าแบบหุ้นส่วนใหญ่เพิ่มทุนใช่ไหม ก็จะเป็นการเพิ่มแบบนี้ หรือเป็นการเพิ่มทุนโดยการเอาเข้าตลาดแล้วเพิ่มจำนวนหุ้นเราก็เคยได้ยินก็คือที่เราไป เวลาซื้อหุ้นไปแล้วนะครับ แล้วเราจะได้ยินว่าหุ้นเพิ่มทุนใช่ไหมเขาก็อยากได้ทุนจดทะเบียนตรงนี้เพิ่มขึ้น ถามว่าเอ้ยแล้วมันต่างอะไรกัน ระหว่างการไปกู้มาเพื่อเอามา ลงทุนเพิ่มกับเพิ่มทุนตรงนี้นะครับ ก็ตรงนี้กู้ตรงนี้นะครับ ถ้าสมมุติไปกู้ธนาคารเขาก็มีค่าใช้จ่าย ในเรื่องของดอกเบี้ย แต่ถ้าเกิดเขาไปกู้ประชาชนก็คืออยู่ในตลาดใช่ไหมเปิดหุ้นเพิ่ม ประชาชนก็มีสิทธิ์ไปซื้อเพิ่มนะครับ IPO เข้าไปเพิ่มนะซื้อไปเพิ่ม เขาไม่ต้องการันตีการจ่ายไง เพราะอะไร เพราะเราไม่ได้สัญญากันว่าเราจะจ่ายเท่าไหร่ มันเป็นเรื่องของโอกาสได้รับผลตอบแทนนะครับ ก็มันก็จะมาลิงก์กับเงินปันผลที่จะจ่ายสำหรับทุนที่เพิ่มขึ้น อันนี้แหละคือสมการบัญชีนะครับทำให้เราจะได้เห็นภาพมากขึ้นนะครับว่า เวลาที่เราไปอ่านงบการเงินเราจะได้รู้ว่าโอ้สินทรัพย์เนี่ยเพิ่มขึ้นเนี่ย มันไม่ได้แปลว่าดีเสมอไป เราก็ต้องรู้ด้วยว่าสินทรัพย์ที่เพิ่มขึ้นเนี่ยมันมาจากส่วนไหนนะครับ มันก็เหมือนกับบุคคลธรรมดานี่แหละว่า จริงๆเวลาเราไปกู้มาซื้อบ้านนะครับ เรามองบ้านเป็น asset หรือยัง สมมติผมไปซื้อบ้าน10ล้านบาท ผมใช้วิธีการกู้ธนาคารนะครับ วางดาวไป1ล้านนะครับ มูลค่าบ้านเนี่ยก็คือเราเป็นเจ้าของละ1ล้านบาท อีก9ล้านบาทเนี่ยผมใช้การกู้สินเชื่อ เรามองมันเป็นทรัพย์สินหรือยัง ในทางบัญชีบริษัทเนี่ยเขามองว่าเป็นสินทรัพย์เรียบร้อยแล้วเนาะ แต่แค่ว่ามันเพิ่มขึ้นในส่วนของหนี้9ล้านเนาะ ส่วนของทุนเนี่ยคือ1ล้าน เพราะว่าผมใช้เงินตัวเองก็เป็นส่วนของทุน เสร็จแล้วหนี้9ล้าน กำไรสะสมของบุคคลธรรมดามันไม่ได้มีอยู่แล้วนะครับ แปลว่าทรัพย์สินผมเพิ่มนะ แต่เพิ่มด้วยหนี้ไป9ล้านแล้วมันก็เลยมีสัดส่วนว่าเวลาเราไปดูต่อเนี่ย เราจะดูสัดส่วนของหนี้สินเทียบกับทุน เราจะดูทรัพย์สินในส่วนของหนี้สินเทียบกับรายได้ มันก็จะเป็นอัตราส่วนทางการเงินที่เราไปดูอีกว่า งั้นแปลว่าบริษัทนี้หนี้เยอะกว่ารายได้ไหมหรือกำลังดีเนาะเพื่อวิเคราะห์ถัดไปว่าโอกาสในการชำระหนี้คืนเป็นอย่างไรนะครับซึ่งอัตราส่วนพวกนั้นเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันแต่วันนี้อยากให้ดูในส่วนของ Accounting Equation หรือสมการบัญชีเพื่อที่เราจะได้ไปอ่านงบการเงินได้แบบเข้าใจใครมีคำถามนะครับสามารถพิมพ์มาด้านล่างได้เลยถ้าพูดยากไปพูดเร็วไปหรือยังไงคอมเมนต์บอกได้นะครับก็อยากให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจตรงนี้เพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วถ้าเกิดใครอยากรู้อะไรนะครับสามารถที่จะทักเข้ามาข้างล่างได้เลยเนาะผมใส่ลิงก์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วเผื่อปรึกษาเกี่ยวกับการเงินบุคคลนะครับการเงินนิติบุคคลก็สามารถทักทายเข้ามาได้เลยเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ